มารีช่วงนี้หวานเนอะไอจีอ่ะ
ค่ะ หวานยังไงอ่ะ
เออลงรูปคู่มันเริ่มเลยเนาะ
ก็มีบ้างค่ะ
ยังไงคะ
ก็ลงรูปคู่หลายๆคนน่ะเพื่อืนกันทั้งนั้น
อ ม เรียกแฟนได้ยังคะหวานขนาดนี้
ก็ ขอเรียกว่าดูใจไปก่อนแล้วกันค่ะ
เออเออเออ
อะไรที่มั่นใจอะครับในตัวเขาอะไรที่เรายังไม่มั่นใจยังไม่เรียกว่าแฟน
คือเขาแบบ
ก็ ไม่รู้จะเรียกยังไงอะค่ะ คือรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้อง เจาะจงว่าแบบเฮ้ยคนนี้จะต้องเป็น คนคนนี้ของเราแล้วอีกคนนึงจะต้องเป็นแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คือมันอยู่ที่ว่าโอเคณจุดเนี้ย
อืม
อยู่ด้วยกันแล้วโอเคมัน happy ก็คุยกันไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆโดยที่มันก็
โชว์หวานขนาด
ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งประกาศว่าเขาเป็นอะไรหรือเราเป็นอะไรกัน
โชว์หวานกันแบบนี้มีผู้ใหญ่เรียกไปพาพูไหมคะเอออย่าอะไรอย่างเงี้ยมากมาย ยังไม่
ไม่นะคะ
อืมผู้ใหญ่ไม่มีทักอะไร
ไม่มีค่ะ
อืมเนี่ยได้พาไปเจอพ่อแม่หรือยังคะ
ก็เจอค่ะ ก็
อืมเจอกันทั้งคู่เลย
มีเจอบ้างค่ะ ค่ะ
อืมเป็นไงทริปนี้
เห็นว่าไปเที่ยวทะเลมากับคุณแม่ของที่ไปแฟนด้วยแล้วก็ดู
เออ
happy มาก
อ๋อค่ะ ก็อันนั้นก็ไปกับเพื่อนด้วยค่ะ ก็มีกวินอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย
ช่วงนี้คบกันพากันกินหรือว่าไงฮะดู
ก็
ทุกวันนิดนึง
ไปทานอาหารทะเลด้วย แล้วก็ ก็ไปเล่น น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มารีดูอวบ
อวบๆขึ้นหนูครั้งที่แล้วก็ วันนี้รวบตึงด้วยแหละ แต่น้ำหนักลงแล้วนะสองโล
เออไม่ได้มีปัญหาเรื่องอ้วนอ้วนน้ำหนักอะไร
ก็ลดอยู่ค่ะ ก็ อย่างที่ว่าแหละ ลงไปแล้วสองโล ขอลงอีกสัก ห้าก็พอใจละ
ช่วงนี้ไม่มีละครไม่มีงานค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะละครละคร
ก็ละครกำลังรอ on air อยู่อะค่ะ เรื่องกุหลาบซ่อนกลิ่นก็ถ่ายจบไปแล้วพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็กำลังตัดต่อ
แล้วตอนนี้ล่ะคะมีเตรียม
ก็
plan จะ
มีคุยกับผู้ใหญ่ไว้บ้างแล้วค่ะ
ถ่าย
แต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เปิด ภายในปีนี้ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้หายไปไหน
เร็วๆนี้ ไม่ค่ะไม่ได้หายไปไหนก็มันแค่ทิ้งช่วง เพราะว่าเรื่องจบเรื่องเก่าก็ถ่ายจบไปแล้ว แล้วมันแค่ยังไม่ได้ on air ค่ะ ก็รอออกอากาศแล้วก็คงถ่ายต่อๆกันไปค่ะ
แล้วเหลือสัญญาอีกเยอะไหมคะกับเขา
เยอะค่ะเพิ่งต่อเองค่ะ
อ่า
เพิ่งต่อไป
มีคนเขียนแซวว่าว่าเราเริ่มเป็นนางเอกตกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมารีรู้สึกไง
อะไรนะคะ
มันแบบ นางเอกขาลงแล้วอะไร
อ๋อ ก็ไม่รู้สึกยังไงนะ ก็เข้าใจนะคะ ว่าทำไมคนเขาถึงจะมองว่า โอเคค่ะ อยู่ๆก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ บางทีจังหวะของการถ่ายละครเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนอ่ะมันจะมีคิวลงวันไหน เราก็ไม่รู้ว่าละครเรื่องไหนมันจะใช้เวลาถ่ายกี่เดือน เราจะหายไปจากจอมากน้อยแค่ไหนมันก็ มันก็อยู่ที่แบบเราก็ต้องลุ้นเอาอ่ะ บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ตรงไปตามแผนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีน้อยใจช่องไหมคะที่เขาไม่ค่อยจะค่อย
ก็ไม่อะค่ะ เพราะว่าคือมันก็มีละครที่ติดต่อมาเรื่อยๆแล้วก็คุยเรื่อยๆแต่บางทีมันมันไม่ลงตัวด้วยคิวด้วยอะไรของเรามันยากด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เรียนเหลืออีกแค่เก้าตัว แล้วพยายามที่จะอัดให้มันหมด เร็วๆนี้อะค่ะ
อ่ะ
จะได้จบเร็วๆ
เนาะโอเค